สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา ฮวดเส็ง ครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านดงกระทงยาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งค่ะ ปัจจุบันสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกค่ะ ซึ่งการเรียนการสอนของนักเรียนในชั้นนี้นะคะ จะเป็นในรูปแบบประจำชั้น และมีการเรียนในรายวิชาเอกที่ตนเองสอนค่ะสำหรับข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านดงกระทงยามนะคะ มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อย คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สภาพบริบทโดยทั่วไปนะคะ ผู้ปกครองก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม และก็บางส่วนเป็นพนักงานโรงงานนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นพ่อแม่ และส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นตายายค่ะ ฐานะค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงยากจนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่คุณครูกาญจนาสอนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในเรื่องสาระโลก ดาราศาสตร์และอวกาศค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จะเป็นในเรื่องของระบบสุริยะที่คุณครูได้ค้นพบว่ามีปัญหานั่นก็คือในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสร้างแบบจำลอง แล้วก็สามารถอธิบายเรื่องของระบบสุริยะได้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนของเรานะคะ ยังให้ความสนใจกับเรื่องโลกดาราศาสตร์และระบบสุริยะค่อนข้างน้อย เนื่องจากเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรม แล้วก็อยู่ค่อนข้างไกลตัวกับเด็กนะคะ เวลาเรียนได้ดูภาพเฉยๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยยังไม่เข้าใจ แล้วก็ยังจำจุดเด่นของดาวแต่ละดวงไม่ได้นะคะ จึงทำให้ไม่สามารถอธิบายได้ คุณครูก็เลยได้จัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการปฏิบัติ แล้วก็ฝึกการค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ และปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มร่วมกันนะคะ ในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการสร้างแบบจำลองระบบสุริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรม ห้า อี นะคะ รูปแบบของแผนเป็นแบบ ห้า อี ในส่วนของแผนในส่วนที่หนึ่งนะคะ ขั้นแรกคุณครูก็จะสร้างความสนใจให้กับนักเรียนก่อน โดยให้นักเรียนนะคะ ดูภาพระบบสุริยะหลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้เล่นเกมนะคะ Bamboozle เป็นเว็บไซต์นะคะสำหรับสร้างเกม ซึ่งคุณครูก็จะไปสร้างเกมไว้ในเว็บไซต์นี้ และให้นักเรียนนะคะ แบ่งเป็นทีมเพื่อแข่งกันตอบคำถามค่ะ ซึ่งในเนื้อหานี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนไปแล้วในช่วงต้นๆ ซึ่ง ในชั่วโมงก่อนหน้านะคะ เด็กๆก็จะเรียนเนื้อหาไปแล้วในบางส่วนนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเล่นเกมหรือในระหว่างเล่นเกมเนี่ยก็จะเป็นการตรวจเช็คความรู้ให้กับเด็กๆค่ะ ว่าเด็กคนไหนที่ทำได้แล้วเด็กคนไหนที่ยังทำไม่ได้ หรือยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่นะคะ หลังจากเล่นเกมเราก็จะมีการทบทวนความรู้ไปด้วย แล้วก็เฉลยข้อมูลที่นักเรียนยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ เป็นการให้ข้อมูลตอบกลับกับนักเรียนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองก็คือขั้นสำรวจและค้นหานะคะ นักเรียนของเราก็จะทำการแบ่งกลุ่มค่ะ หลังจากแบ่งกลุ่มแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้อุปกรณ์ที่เป็นสื่อในวันนี้ก็คือดินน้ำมันนะคะ เมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จให้สื่อเสร็จนะคะ พวกเราก็จะมาทำความเข้าใจแล้วก็ทำความตกลงเบื้องต้นด้วยกันนะคะ ว่ากติกาในการสร้างแบบจำลองนี้ทุกคนในกลุ่มจะต้องมีส่วนร่วม แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน แล้วก็มีการช่วยเหลือกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนก็จะร่วมมือกันปฏิบัติ เอ่อสร้างระบบสุริยะขึ้นมานะคะ โดยใช้ดินน้ำมัน อาจจะเป็นภาพนูนต่ำหรืออาจจะเป็นภาพสามมิติก็ได้แล้วแต่ความคิดของนักเรียนนะคะ โดยใช้ข้อมูลที่นักเรียนเนี่ยสามารถค้นคว้าหามาได้ หรือข้อมูลที่อยู่ในหนังสือนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะทำการปฏิบัติกิจกรรม สร้างแบบจำลองขึ้นมา บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ ในระหว่างทำกิจกรรมกลุ่มก็จะเป็นการแชร์ความรู้ให้แก่กันค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีทักษะในการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ก่อนหน้าข้างต้นคุณครูก็จะเปิดสไลด์ให้ดูนะคะ เป็นสื่อที่คุณครูสร้างขึ้นก็คือสไลด์เรื่องระบบสุริยะนะคะ เป็นการทบทวนดาวทั้งหมดก่อน หลังจากนั้นเมื่อทำ เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสร้างแบบจำลอง เมื่อสร้างแบบจำลองเสร็จนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม ก็คือการอธิบายและลงข้อสรุป ซึ่งในส่วนนี้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะออกมานำเสนอหน้าห้อง แล้วก็นำเสนอความรู้ที่ตนเองมีหรือตนเองได้ศึกษาค้นคว้ามานะคะ เพื่อนๆในกลุ่ม และก็เพื่อนๆที่เหลือต่างกลุ่มนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ แล้วก็มีหน้าที่ในการอภิปรายหรือเพิ่มเติมความรู้ที่ตนเองรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้กับแต่ละกลุ่ม แล้วก็ให้ feedback ไปแต่ละกลุ่มว่าอ๋อแต่ละกลุ่มนะคะ มีความสามารถในการค้นคว้าข้อมูลมาได้อย่างถูกต้อง หรือมีจุดไหนที่พลาดนะคะ เมื่อทำครบทุกกลุ่มนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นขยายความรู้ คุณครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนยังไม่รู้นะคะ หรืออธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปนะคะ เมื่อจบกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า ก็คือขั้นตอนของการประเมินนั่นเองค่ะ คุณครูก็จะประเมินในระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ย คุณครูมีการประเมินอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือการประเมินพฤติกรรมกลุ่มนะคะ ให้กับนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ประเมินตนเองนะคะ หลังจากจบกิจกรรมแล้วนะคะ ให้นักเรียนประเมินตนเองว่าการทำกิจกรรมในครั้งนี้ มีความรู้ได้รับความรู้อะไรบ้าง มีความพึงพอใจกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องระบบสุริยะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่ะ หลังจากจบกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูก็คาดหวังไว้ว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนก็คือ ด้านความรู้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสร้างแบบจำลองระบบสุริยะได้อย่างถูกต้อง และสามารถมานำเสนอหรืออธิบายให้เพื่อนๆฟังในหน้าชั้นเรียนได้ค่ะ ด้านทักษะกระบวนการคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ในส่วนของการทำพฤติกรรมการแสดงพฤติกรรมกลุ่มของนักเรียนแต่ละคนนะคะ ว่ามีการให้ความร่วมมือกันอย่างไร แล้วก็มีวิธีการรวบรวมความรู้หรือค้นคว้าหาความรู้อย่างไร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในทักษะทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการรวบรวมข้อมูล แล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ค่ะ ส่วนในด้านทัศนคติหรือเจตคตินะคะ คุณครูก็คาดหวังให้นักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ทุกๆคนอยู่ในระดับที่คุณครูตั้งไว้ก็คือผ่านเกณฑ์นะคะ ในระดับสองขึ้นไปค่ะ ซึ่งจากผลการสอนนะคะ หลังจากที่ได้สอนไปก็จะค้นพบว่านักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจในการเรียนรู้เรื่องนี้มากนะคะ อยู่ในระดับมาก และนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่สามารถปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มได้ และในตัวผลงานส่วนใหญ่ค่อนข้างผ่านเกณฑ์นะคะ ผ่านเกณฑ์ทุกคน มีบางส่วนที่ยังผิดพลาดอยู่นะคะ คุณครูก็มีการเพิ่มเติมแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วก็มาทบทวนกันภายหลังในชั่วโมงต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้นะคะ ก็ถือเป็นความแปลกใหม่ในเรื่องของการจัดกิจกรรมให้มีความสนุกสนาน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้น ซึ่งก็จะดีกว่าการเรียนการสอนโดยเปิดหนังสือดูสไลด์ปกตินะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ